นี่คือเรื่องราวของแมงมุมตัวน้อย วันหนึ่งแมงมุมกำลังมองหาสถานที่ที่สมบูรณ์แบบสำหรับสร้างใย เธอต้องการจุดที่แมลงวันและแมลงต่างๆจะมาเกาะติด เพื่อที่เธอจะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและง่ายดายหลังจากค้นหามานาน เธอก็พบมุมสงบๆในบ้านใช่ เธอคิด ที่นี่คือสถานที่ที่สมบูรณ์แบบ เธอเริ่มสร้างใยอย่างมีความสุขแต่ทันใดนั้นก็มีแมวตัวหนึ่งเดินผ่านมาแมวมองเธอและเริ่มหัวเราะเสียงดัง หัวเราะทำไม แมงมุมถามแมวยิ้มเยาะและพูดว่า เจ้าแมงมุมโง่เง่า เจ้าไม่เห็นหรือไงว่าบ้านหลังนี้สะอาดแค่ไหน ไม่มีแมลงอยู่ที่นี่ใยของเจ้าคงไร้ประโยชน์ เมื่อได้ยินดังนั้นแมงมุมก็รู้สึกผิดหวัง เธอจึงล้มเลิกความคิดและออกไปค้นหาอีกครั้งหลังจากนั้นครู่หนึ่ง เธอเห็นหน้าต่างที่ระเบียง เธอคิดว่า บางทีที่นี่อาจจะใช้ได้นะ เธอจึงเริ่มสร้างใยของเธออีกครั้ง แต่คราวนี้มีนกบินผ่านมาและหัวเราะเยาะเธอ ทำไมเธอถึงสร้างใยที่นี่ ลมแรงจะพัดมันหายไปในไม่กี่นาที นกกล่าว แมงมุมหยุดชั่วคราว แล้วก็หยุดอีกครั้ง บางทีนกอาจจะพูดถูกด้วย เธอเริ่มค้นหาอีกครั้งด้วยความเหนื่อยล้า ตอนนี้เธอเห็นตู้เก่าๆบานประตูเปิดออกเล็กน้อย มันดูสงบ เธอเริ่มทอใยอย่างเงียบๆ ตรงนั้นแต่ทันใดนั้นก็มีแมลงสาบปรากฏตัวขึ้น คุณกำลังเสียพลังงานไปเปล่าๆ เขาเตือน ตู้ใบนี้จะถูกขายในเร็วๆ นี้เมื่อย้ายมันแล้ว ใยของคุณก็จะหายไปด้วย แมงมุมยอมแพ้อีกครั้งวันนี้ผ่านไปแล้ว เธอเหนื่อยล้า หิว และอ่อนแรง เธอไม่มีแรงแม้แต่จะสร้างใยอีกต่อไป เธอรู้สึกหลงทาง เธอนั่งอยู่ที่มุมหนึ่งของห้อง มีมดนั่งอยู่ตรงนั้นแล้วป้ามองเธอและพูดอย่างอ่อนโยนว่า ฉันเฝ้าดูเธอมาทั้งวันแล้ว ทุกครั้งที่คุณเริ่มทำงาน จะมีคนพูดอะไรบางอย่าง แล้วคุณก็หยุดแล้ว ดูสิคุณไม่มีอะไรเลย ดวงตาของแมงมุมเต็มไปด้วยน้ำตา เธอตระหนักถึงความผิดพลาดของเธอ เธอเสียเวลาทั้งวันไปกับการฟังคนอื่น สงสัยในตัวเอง และไม่เคยทำให้สิ่งที่เธอเริ่มต้นสำเร็จ ในชีวิตเมื่อใดก็ตามที่เราพยายาม เริ่มต้นสิ่งใหม่ไม่ว่าจะเป็นความคิดเล็กๆ น้อยๆ หรือความฝันอันยิ่งใหญ่จะมีคนตั้งคำถามกับเรา ทำให้เราท้อแท้หรือหัวเราะเยาะเราอยู่เสมอไม่ใช่เพราะพวกเขารู้ดีกว่า แต่เพราะพวกเขาตัดสินเราจากมุมมองที่จำกัด หากเราฟังทุกเสียงที่พยายามดึงเรากลับ เราก็จะเริ่มต้นและหยุดต่อไปและในท้ายที่สุด เราจะเหลือเพียงความเสียใจไม่ใช่ผลลัพธ์ ความก้าวหน้าที่แท้จริง เกิดขึ้นเมื่อเราหยุดแสวงหาการยอมรับจาก คนรอบข้าง เราต้องเรียนรู้ที่จะ เชื่อสัญชาตญาณเลือกอย่างชาญฉลาดและ เมื่อเราตัดสินใจแล้วจงก้าวไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจอย่างไม่สั่นคลอนเพราะความสำเร็จ ไม่ได้มาจากการฟัง ขอบคุณมากสำหรับการรับฟัง ฉันหวังว่าคุณจะมีชีวิตที่สวยงามและสุขภาพที่ดีและมีเงินมากมายในบัญชีธนาคารของคุณโปรดอย่าลืมกดไลค์แชร์และสมัครรับข้อมูล